ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกๆ เข้าใจบทเรียนภาษาอังกฤษให้เขาเรียนเก่งขึ้น เข้าใจคำศัพท์ เข้าใจการแต่งประโยค เข้าใจแกรมม่าหลักๆของวัยประถม และให้เขามีความชอบในภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆ ครูกิ๊กแนะนำคอร์สสอนเด็กประถมให้พูดอังกฤษเก่ง และเรียนอังกฤษได้ดีขึ้น คอร์สนี้จะคอยติวให้เด็กๆทำใบงานทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบวัดผลไปด้วย เด็กก็จะได้เห็นว่าข้อสอบจริงเป็นยังไง แต่ถ้าเป็น and ก็คือตรงนั้นมันต้องขึ้นด้วยสระ a e i o u ตรงนี้จะหมายถึงหนึ่งเหมือนกัน คือถ้า hand อย่างเงี้ยคือหนึ่งข้าง ถ้า hands ก็คือสองข้าง ได้ศัพท์ไปเยอะมากเลย ลองเปลี่ยนซิว่าดินสอของฉัน มาเปลี่ยนแบบนี้ This is my pencil ถ้าเห็นรูปนี้ล่ะคะ ลูกบอลมันอยู่ใต้เก้าอี้ค่ะ เด็กๆลองบอกซิจะพูดว่ายังไง เอาประโยคเซตแรกก่อนนะ มี มีอะไร มีลูกบอล There is a ball แล้ว a ball มันอยู่ที่ไหน อู้เป็นรูปคนกำลังชี้ไปที่บางสิ่งบางอย่าง What is that? คุณครูกำลังถามเด็กๆค่ะ แล้วคนคนนั้นเขาตอบมาว่า For who? Let's see. Doctor, where do you work? อันนี้มันคือปลานะ It's a fish. คำสรรพนามของเขาคือ it เริ่มเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ป .หนึ่ง ป .สอง สามารถสมัครเข้าเรียนได้เลย เพื่อที่จะได้พื้นฐานที่ดีขึ้น เพราะเราจะได้เข้าใจภาษาอังกฤษตั้งแต่เริ่มต้น คลิกลิงก์กดสมัครได้เลยค่ะ